สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้ก็พามาดูเจ้า SK 200 รุ่น 10 ครับ กำลังจะยกท่อ วางครับ คนงานกำลัง ถ้าเขาเรียกเนาะกำลังปะท่ออยู่ครับ นี่ครับ ทำการขุดแล้วครับโอ้ อุ้มใหญ่ๆครับ น้องแคทน้องแคท อุ้ยอ่ะ งัดแล้ว พลัง อยู่กับเจ้าแคท320 next gen ครับ ทีมงานแบบพิสดาคอนครับ ขับโดยอาจารย์เพ็งครับ ดูครับโอ้แรงมากเลยครับ แรงครับแรง ดู โอ้ นี่ พังเรียบร้อยครับ ดู แรงจัดสัมผัสได้ครับ คือ โหดเกินครับ นี่ครับ ที่ ขึ้นชื่อลือนามเจ้าพ่อแห่งหินครับ ดูครับงัดขึ้นมาเลยนี่ ครับ ดูการทำงานของเจ้าแคทไปเรื่อยๆครับ กับทีมงานอภิสดาคอนครับ หรือทีมงานเสี่ยพีทครับ ก็ไม่บรรยายมากเนาะก็เราก็จะเจอกัน เราก็จะเกาะติด สถานการณ์ทีมงานนี้ครับกว่า ถนนเส้นนี้จะเสร็จครับ เราจะเกาะตามไปเรื่อยๆครับ เกาะติดสถานการณ์ ถอยหลังแล้ว งัดดีแล้วพี่น้อง บ้า แรงแท้ พระรามแผงสอนครับ ดูครับ รถขุดขนาด 22 ตันครับ กับบุ้งกี 1.0 ลูกบาศก์เมตรครับ บุ้งกีใหญ่มากเลยครับพี่น้อง 1.2 ลูกบาศก์เมตร ใหญ่จัดสัมผัสได้ครับ แล้วก็ cat 323นี่ ย้ายไป จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวอยู่การทำงานครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างครับ เรียกใครแล้วนี่ รถเยอะครับ นี่ครับตาอยู่ในท่อเลยครับ นี่ครับ ลูกน้องครับ4 ตัวครับ อะไรยัง ด่าคนขับอะไร โอ้ สวยจัดประหลัดบอกเลยครับ กำลังหารือกันอยู่ครับว่าจะเอายังไงเนาะ อะไรวะ โอ้รถเยอะ เบาๆหน่อยลูกพี่ เดี๋ยว ใส่กันอีก เนี่ยบอกคนขับแล้วครับ เดี๋ยวรุ่น10จะยกลงครับ เอา เลิกขับไปซูเปอร์เอ็กแล้วนี่วะ บุญระบายไปหมดแล้วเนี่ยพี่น้อง บุญระบายไปหมดแล้วนี่ โอ้รถเยอะครับ ตัวนี้มีตาชั่งด้วยนะพี่น้อง320นี้แต่ว่า323นี่เน้นประสิทธิภาพการทำงานครับ น้องเขียวครับน้องเขียว โอ้งัดท่อดูพี่น้อง น่าจะงัดไม่ได้ครับมันเป็นท่อสี่เหลี่ยมครับ น่าจะเป็น คล้ายๆบ่อพักครับ โอ้ไปแล้ว เหลืออีกท่อนหนึ่งครับ ว้าว เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่อยู่ใกล้นะพี่น้องมันอันตรายครับ มันเข้าไหมล่ะนะพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเข้าไหมนะโอ้อันตรายเลยไม่มีคน ฟ้องให้ครับ ไปแล้วครับ10 ล้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ